และนี่นะครับคือนักแสดงและผู้กำกับนะฮะจากพี่ช้างนะครับคุณจอร์จเวอานะครับเลิฟพัทรานิตวิกเตอร์ชัชวิทย์โตทินพันธ์นะครับฟอสจิรัชพงศ์นะครับปาแปงพรหมพริยะนีนสุวรรณมาศบิ๊กเมทัศน์และผู้กำกับของเรานะครับพี่หนุ่มอรรถพรสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้นี่คือเหงื่อกระจายอะดรีนาลีนพุ่งพล่าน
นะโอเคนักมวย
แล้วก็เมากล้ามจอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไง happy ไหมคุณยาย
วันนี้ก็คือกลับได้แล้ว
นะฮะก่อนอื่นเลยคุยกับพี่หนุ่มก่อนละกันนะครับผู้กำกับ
นะฮะ ค่ะ
ครับ
ของเรานะครับเรื่องของพี่ช้างเป็นยังไงน่าสนใจไงบ้างครับพี่หนุ่มครับ
คือมันเป็นพอเป็นงานโรแมนติกแอคชั่น
ครับ
ทางสถานีก็เลยมอบให้เป็นหน้าที่ของผมนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราว
ค่ะ
ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ที่พี่ชายเขามาฝากเลี้ยงไปกับ ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนเขานะครับจนตั้งแต่ม.4
ค่ะ
จนกระทั่งถึงม.6 มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น แล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาต้องเรียนรู้ตัวเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยมันเป็นเพราะรักแท้หรือว่าใกล้ชิดก่อนที่มันจะรุ่งเลย
อืม
ฟังดูตรงนี้น่าโรแมนติกมากเลยเนาะ
ครับ
แต่พอไปอยู่บนค่ายมวยนี่โอ้คุณพี่หนุ่มทำยังไงให้มันกลมกล่อมได้
มันดูโหด
ก็ในความเป็นแอคชั่นนะครับผมพยายามจะใช้ความสามารถของน้องๆนักแสดงทุกคนนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะในความดิบความห่ามในความเป็นหนุ่มกำยำของเขาอะผสมกับความน่ารักความโรแมนติกของตัวเรื่อง
ค่ะ
เรื่องของพระเอกและนางเอกแล้วเคมีที่มันมีความน่ารัก
ค่ะ
ครับอ่ะพี่จอ
ต้องติดตามต้องติดตาม
ร์สครับเรื่องนี้นะฮะต้องเป็นนักมวยคืออยากจะรู้ว่าปกติคือต่อยมวยอยู่แล้วหรือจะต้องไปต่อยมวยเพื่อมาเล่นเรื่องนี้
ครับ จริงแล้วผมเริ่มต่อยมวยเมื่อประมาณปีที่แล้วครับเพราะว่าชอบแล้วก็
อ่ะ
อยากฝึก skill อะไรพวกนี้แล้วก็ผมว่ามันเป็นกฎของแรงดึงดูดนะเพราะว่าพอเราได้มาต่อยมวยปุ๊บแล้วเราก็ได้ซีรีส์ผมว่าทางผู้ใหญ่เขาก็คงเห็นว่าเราชอบแล้วมันก็ไปได้อะครับใช่
ก็สนุกแล้วก็มันพอมันมีพื้นฐานมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะกับการแสดง
ใช่เขาก็คงเห็นว่าผมเป็นคนบ้าพลังครับอย่างที่เห็นเลย
ก็ใส่จัดเต็มแค่ตัวเทรน
แล้วเราเคยพลาดต่อยน้องเลิฟไปบ้างหรือยังคะ
โอ้โหโถจะไปต่อยอะไรน้องเลิฟตัวอยู่แค่นี้
ค่ะนะน่ารักต้องติดตามนะติดตาม
นะครับ น้องเลิฟครับเราเป็นผู้หญิงท่ามกลางผู้ชายล่ำๆเต็มไปหมดเลยในเรื่องนี้เราน่าอิจฉาเหลือเกินน้องเลิฟครับเป็นยังไงบ้างได้มา
ค่ะ
อีกนิดพี่จะเดินไปหยิกหนูแล้วนะคะ
เล่นเรื่องนี้ น้องเลิฟยังไง
ก็คือจริงๆเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลยก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าเดิมเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เลิฟได้รับบทนำอย่างเต็มตัวค่ะก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่อ่ะเชื่อมือน้องเชื่อมือน้อง
ครับอ่ะมาที่หนึ่งคนนะครับ
นะคะ
น้องมิกนะครับเป็นยังไงบ้างได้มาเล่นเรื่องนี้ได้ร่วมงานกับพี่ๆโอ้ยเสียงกรี๊ดมา
ใช่ เอาก่อนอื่นถามวันนี้ดีกว่าน้องมิกพี่ชายเราเขา train อะไรเราบ้างเขาบอกอะไรเราบ้างหรือเปล่า
เขาก็คอยสอนครับ ก็ดูบทตอนกลางคืนอย่างนี้ เขาก็คอยเล่นด้วย
เหรอ เหรอ
คอยสอนคอยบอกอะไรครับ
ต้องเป็นพี่ช้างให้เหรอ
ใช่
เพราะเมื่อกี้ไม่ขู่น้อง
มาเป็นพี่ช้างให้มาต่อยให้
ก็เรียกว่ามีการติวเข้ม
เออนะคะ
นะครับ
แล้วเรื่องเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงการมาร่วมงานกับ GMMTV ครั้งนี้คะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอ้ยน่ารั
ได้สิไม่มีปัญหาเลย
ก นะครับคนสุดท้ายแล้วกันพี่วิกเตอร์
คนที่เขาเคยอยู่บนสนามมวยจริงๆมาแล้ว
คนนี้นี่คุ้นเคยแล้วก็ได้มาเล่นซีรีส์ที่มันเกี่ยวข้องกับการต่อยมวยรู้สึกไงบ้างครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
หนีไม่พ้น
ชาย หนีไม่พ้นต้องมา
หนีไม่พ้น
ใช่
ทางนี้จริงๆครับผม
ต้องมาทางนี้ครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย ก็ได้รับมอบหมายมาจากพี่หนุ่มเนี่ยนะฮะว่าให้เรา
ครับ
train น้องๆผู้ชายทุกคนที่ต้องเล่นเป็นนักมวยในเรื่องนี้ฮะให้ออกมา
ครับ
สมบูรณ์แบบที่สุด
ครับผม
ทั้งคิว action แล้วก็หุ่นของทุกคนนะฮะก็ ผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของปี 2022 ที่จะได้เห็นซิกแพคของนักแสดงทุกคนแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ครับผมการันตีครับ
นะครับ
ได้เลยยินดีรอติดตามนะคะ
สนุกสนานเข้มข้นแล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
และ แอคชั่น
แอคชั่นแต่โรแมนติกแล้วก็ไปแอคชั่นไปด้วย
ก็จะเป็น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรสชาติของซีรีส์ซึ่งถือว่าเป็นของใหม่ของ GMMTV เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามไปด้วยสำหรับพี่ช้างนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ
ครับ
เชิญเลยนะครับทางด้านโน้นนะครับผมนะก็ถือว่า